สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอ้าว พลิ้วแล้ว สุริยะอ้างรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายไม่ใช่เรื่องด่วนรอไปก่อนไม่เกิน2 ปี เนื้อหาใจความนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สุริยะได้พูดถึงนโยบายรถไฟฟ้ากทม20 บาทตลอดสายของพรรคเพื่อไทย โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับสุริยะบอกว่าอย่างนี้ครับ นโยบายนี้เนี่ย จะไม่ถูกเขียนเอาไว้ในนโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาในสัปดาห์หน้านะครับ ตอนนี้นโยบายของทางพรรคเพื่อไทยเรื่องรถไฟฟ้ากทม20 บาทเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนครับแม้ว่าต้องการทำแต่ว่ามีปัญหาเรื่องนโยบายอื่นๆที่มีความสำคัญมากกว่า ต้องนำเงินไปใช้ตรงนั้นก่อนน่าจะไม่เกิน2 ปีเราถึงจะสามารถผลักดันนโยบายนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมได้นะครับ ส่วนโครงการการลงทุนขนาดใหญ่ของกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ และก็เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันหรือว่าแลนด์บริดจ์นั้น สุริยะยืนยันนะครับว่ากระทรวงคมนาคมพร้อมที่จะสานต่อโครงการนี้เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงด้านการขนส่งระหว่างทางน้ำกับทางรางนะครับกระทรวงคมนาคมเนี่ยพร้อมที่จะส่งเสริมเรื่องการลดต้นทุนโลจิสติกส์เป็นนโยบายหลักๆอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่า ปัจจุบันประเทศไทยเรามีต้นทุนการขนส่งสินค้าที่สูงกว่าประเทศอื่นมากเพราะฉะนั้นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจึงต้องเน้นเรื่องการลงทุนระบบรางให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้ช่วยลดต้นทุนไม่ให้กระทบต่อราคาสินค้าในปัจจุบันนะครับ ซึ่งโครงการลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้นโยบายไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าอะไรที่ทำได้ตามกรอบก็ดำเนินการทันทีส่วนโครงการที่ยังติดขัดอยู่ก็ต้องรอไปก่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณในการดำเนินโครงการ